สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำเมนูที่คุ้นหูกันดี แต่อาจจะแปลกตาสักหน่อย เป็นเมนูอาหารของทางเหนือนั่นก็คือแกงขนุน เราจะลองเปลี่ยนจากแกงขนุนใส่กระดูกหมูหรือสามชั้น มาเป็นของทะเลกันบ้างนะคะ เราเลยตั้งชื่อเมนูนี้ว่า แกงขนุนซีฟู้ดค่ะ เรานำขนุนมาปอกเปลือกหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีคำนะคะนำไปแช่น้ำไว้ค่ะ วันนี้เราจะใส่มะรุมอ่อนลงไปด้วยนะคะ หั่นเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ส่วนของทะเลของเรานั้น วันนี้เราจะใช้กุ้ง ปลาหมึก ปูม้า ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะนำลงไปลวกประมาณ 10 วินาทีค่ะนำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ จากนั้นนำหม้อตั้งน้ำอีกครั้ง รอจนน้ำเดือดนะคะ ใส่ขนุนลงไปต้มให้เปื่อยค่ะ เรานำปลาย่างมาตำจนแหลกละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนำไปใส่ในหม้อต้ม ต้มพร้อมกันกับขนุนเลยค่ะ แล้วเราไปตำน้ำพริกแกงกันค่ะ เรามาตำตะไคร้ กระเทียม หอมแดงให้แหลกนะคะ พอแหลกแล้วใส่พริกแห้งลงไป ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะตำให้แหลกละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนำปลาร้าโม่ตราเดชาของเราออกมาเลยค่ะ ตักปลาร้าลงไปเลยค่ะตำให้เข้ากันกับน้ำพริกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกสำหรับแกงขนุนของเรา ตอนนี้เรากลับไปดูหม้อที่เราต้มขนุนกับปลาย่างไว้นะคะ ตักน้ำพริกแกงของเราใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยค่ะ และนำซอสกะปิตราเดชาใส่ลงไปในหม้อแกงเลยค่ะ นำผักมะรุมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นชิ้น ใส่ผักชะอมและใบชะพลูค่ะ น้ำเดือดอีกครั้ง ใส่ของทะเลที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ มีลูกชิ้นปลาเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้ถ้าใครได้ลองเอาไปทำกินแล้ว รับรองจะติดใจค่ะ ผลิตภัณฑ์ตราเดชาอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัย ได้ลองแล้วจะติดใจ มีติดครัวไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ